ตอนนี้เกือบจะหกโมงแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลาโลก พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ก็ได้ดูอย่างนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ชิดชลเก่า ได้ดูเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวนี้ทุกวันเป็นวันอาทิตย์ไปแล้ว ห้าปีแล้ว ห้าปีกว่าแล้วที่มาอยู่ที่นี่ เหนือคำบรรยายว่าความสุข ความสงบนั้นคืออะไร แม่ Jaewjeaw ก็สบาย พ่อแป๋งก็สบาย ขณะนี้พระอาทิตย์ใกล้จะลับแล้ว กำลังลงไปได้เยอะแล้ว ก็กำลังพายเรือประคองให้มันตรงทิศ มันก็กระดกกระเดกหน่อย คิดว่าอีกประมาณครึ่งนาทีก็จะลับสายตาไปกับ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ชั่วหนาตาปีแล้ว และคงจะเป็นอีกนานหลังจากชีวิตของเราได้ผ่านไป เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าวันเวลาที่ผ่านไปชีวิตเหลือน้อยลงทุกวัน <laughs> พูดปรัชญาซะหน่อย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ คิดว่าสองนาทีครึ่ง ก็พอดีหมดแล้ว พระอาทิตย์ไปแล้ว เหลือแต่แสงเงินแสงทอง ความมืดก็ค่อยๆเข้ามาเยือน ชิดชล